สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวตัวละครหมวกแดงนะครับ ขออนุญาต ทำ เขาเรียกว่าอะไรเซนเซอร์นะก็เดี๋ยวจะติดเหลืองนะครับ ใครที่อยากดู แอนิเมชันเต็มๆไปหาดูในใน short ช่องช่องผมเนี่ยนะครับ ผมทำ short ไว้แล้วนะ ก็ไปดูได้ อันนั้นนะคือคลิปนั้นนะติดเหลืองไปแล้ว ก็ปล่อยไปเพราะผมทำมาเพื่อให้ดู อ่ะมาเริ่มกันเลยนะตัวละครนี้เป็นสังกัดพิลกริมนะครับ role เป็น Attacker อาวุธประจำกายเป็นไรเฟิลซุ่มยิงนะฮะ บรรจุกระสุน หก นัด ระยะเวลา reload สอง วินาทีนะฮะ ทำ damage ได้ หกสิบเก้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาชาร์จ หนึ่ง วินาที damage ชาร์จเต็ม สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้าง damage ใส่แกนกลางได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูกันที่ skill นะครับ skill หนึ่งจะเปิดใช้งานเมื่อโจมตีปกติ จะส่งผลกับตนเองนะครับ ทำให้ charge speed นะครับ หรือความเร็วในการชาร์จเนี่ยเพิ่มขึ้น สามจุด ถ้าเกิดเป็นเลเวลสิบนะผมผมอิงที่เลเวลสิบนะครับ เพิ่มขึ้น สามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อนได้สูงสุด สิบ ครั้งนะครับ ระยะเวลาคงอยู่ ห้า วินาที เอฟเฟกต์ที่สองนะครับ จะเปิดใช้งานเมื่อ เข้าสู่การต่อสู้นะจะส่งผลกับตนเอง จะแปลงนะครับ ความเร็วชาร์จที่เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น charge damage นะ โดยที่ charge damage จะเพิ่มขึ้น สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของค่าความเร็วชาร์จที่เกินมานะครับ อย่างต่อเนื่องนะ สรุปง่ายๆก็คือ ยิ่งเราใส่ความเร็วชาร์จให้นางเยอะเท่าไหร่เนี่ย นางยิ่งตีแรงเท่านั้น ทำให้ charge damage แรงขึ้นนะครับ ต่อมา skill ที่สองนะครับมีเอฟเฟกต์เยอะมากเลย เอฟเฟกต์แรกนะครับ เปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ส่งผลกับตนเองนะครับ จะได้รับเจาะเกราะอย่างต่อเนื่องนะ เอฟเฟกต์ที่สองนะครับ เปิดใช้งานเมื่ออยู่ในสถานะ ทรงอสูรนะครับ ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมด ทรงอสูรนี่จะเป็น skill burst หนึ่ง เป็น buff ของ skill burst ที่หนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ defense เพิ่มขึ้นนะครับ สูงสุด ห้าสิบจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ร่ายนะครับ ให้กับพันธมิตรทั้งหมดระยะเวลา สิบ วินาที เอฟเฟกต์ที่สามนะครับ จะเปิดใช้งานเพื่อ ผลของ buff burst skill ที่สองนะครับ ใช้มีผลอยู่นะ จะส่งผลกับตนเองนะครับ เด้งเลือดนะครับ ฟื้นฟู เอช พี สูงสุด ยี่สิบสามจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เอ้ย ของ damage ที่ทำได้นะครับ ระยะเวลา สิบ วินาที เอฟเฟกต์ต่อมานะครับ เอฟเฟกต์ที่สาม จะส่งผลเมื่อ เอ่อ ร่าย burst สามนะครับ ส่งผลกับตนเองพลังโจมตีเพิ่มขึ้นสูงสุด เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ระยะเวลา สิบ วินาทีนะครับ ก็มาดูกันที่ burst skill ตัวนี้ burst มีความพิเศษนะครับ burst skill สามารถกดเองคนเดียวได้ทั้ง หนึ่ง สอง สาม เลย เพราะงั้นเวลาจัดทีมเนี่ยก็อาจจะเอามาวางไว้ซ้ายสุดได้นะครับเริ่มมาถึงก็เปิด burst หนึ่ง สอง สาม ใส่ตัวเองเปิดคนเดียวอ่ะ เปิดคนเดียวนักเลงพออ่ะนะตัวละครนี้นะครับมาดูกันว่ายังไงแต่ละ burst เนี่ยมันก็จะมี cooldown แยกกันเท่าที่ผมลองมานะครับ สี่สิบ วิเหมือนกัน แต่ว่าแยกกัน burst หนึ่ง สี่สิบ วิ burst สอง สี่สิบ วินะครับ ถ้าใช้ใน burst ที่หนึ่งนะครับ จะมีเอฟเฟกต์แรกส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นสูงสุด เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ร่ายนะครับ ของพลังโจมตีผู้ร่าย สิบ วินาที เอฟเฟกต์ที่สองนะครับ ส่งผลกับตนเองทำให้ cooldown ของ burst skill ลดลง สี่สิบ วินาทีนะ แต่ว่าจะเปิดใช้งานได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งการต่อสู้เท่านั้นนะครับ ต่อมา burst ที่สองนะครับ อันนี้มีเอฟเฟกต์เดียวนะ ส่งผลกับตนเองนะครับ จะยั่วยุศัตรูทั้งหมด สิบ วินาที สมรรถภาพ เอช พี ก็คือทำให้ heal ได้รับ heal แรงขึ้นเนี่ย สูงสุด เจ็ดสิบสี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา สิบ วินาที แล้วก็มีลด cooldown burst อีกแล้วนะครับ สี่สิบ วินาที แต่ว่าทำ ทำได้ครั้งเดียวตอนหนึ่งการต่อสู้เหมือนกันนะครับ ต่อมาถ้าเปิดใช้งานตอน burst สามนะครับ จะเปลี่ยนอาวุธนะครับ เป็นเข้าใจว่าเป็น railgun เป็นเป็น sniper railgun นะครับ จริงๆออกไปได้แรงขึ้น อาวุธนี้ที่เปลี่ยนมานะครับ damage สูงสุดจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ buff มาแล้วนะครับ จาก patch ล่าสุดที่เขามีการปรับ buff ให้แรงขึ้น damage full charge นะครับ ก็คือชาร์จเต็มเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คงอยู่ได้นาน สิบ วินาที มีผลเพิ่มเติมนะครับ เอฟเฟกต์เพิ่มเติม จะเพิ่มระยะในการเจาะเกราะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลา สิบ วินาที แล้วก็ความเร็วชาร์จเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีด้วย ร้อยจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขออภัยนะครับ ที่ผมดูตกไป โดยรวมแล้วเป็นตัวละครที่ ผมว่าเป็นตัวละครที่โหด ก็คือทำให้เราสามารถจัดทีมได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้ดีด้วย เดี๋ยวผมพาไปลงตัวจู่โจมเดี่ยวหรือ solo raid นะครับ ระดับ เจ็ด ให้ดู ตัวละครนี้ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้เปิดหาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ มันจะทำให้เรามีมิติในการจับทีมเพิ่มขึ้น คุณสามารถเอาไปร่วมทีมกับตัว burst หนึ่งหรือสองที่มี cooldown สี่สิบ วินาทีได้ เนื่องจาก ตัวหมวกแดงเองก็เปิด burst หนึ่งกับสองได้ทำให้เราสามารถวน skill โดยที่ใช้ burst หนึ่งกับสองแค่ตัวเดียวได้นะครับ ปกติถ้า สี่สิบ วิมันต้องหยิบ burst หนึ่งมาสองตัว หรือ burst burst สองมาสองตัวนะครับ อันนี้มันทำให้เราทำอย่างนั้นได้ ก็จะจัดทีมได้ ได้มากขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่จู่โจมเดี่ยวครับ ไปเจอกันตรงนั้นครับ มาที่จู่โจมเดี่ยวนะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมเป็นไอ้นี่แล้วกัน จำลองเนื่องจากว่าผมลงไปหมดแล้วนะครับ ก็ทีมเดี๋ยวผมจัด ทีมนี้นะครับ หยิบ ตัวสโนไวท์นะครับร่างเด็กมาด้วยนะส่วนสโนไวท์โลลี่นั่นแหละบางคนเรียกอย่างนี้ เริ่มกันเลยครับ จะอยากจะให้สังเกตเวลาเปิด burst skill นะครับ เปิด burst จะเห็นว่า burst บน burst เองแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็น railgun นะครับ แต่ว่า ยิงเร็วมาก ที่จริงยิงเร็วเพราะว่าความเร็วชาร์จไอ้นี่แหละ บวกกับระยะ ระยะยิงอ่ะมันเหมือนกับมันยิงออกไปเป็น เรียกว่าอะไรอ่ะเส้นกระสุนอ่ะ มันใหญ่มากนะครับ ถ้าสังเกตดีๆจริงๆบอสเนี่ยมันจะมี ผมเรียกว่าอะไรดีมันจะเป็นก้อนแดงๆข้างหลังเรียกว่าปอดใช่ไหม เพื่อนผมเรียกว่าปอดอ่ะแต่ที่จริงมันไม่น่าใช่ปอดเนี่ยมันงอกมาอีกแล้วแต่ถ้าเกิดสโนไวท์ เออไม่ใช่สโนไวท์ขออภัยครับเป็น หมวกแดงเปิด burst สามยิงอ่ะมันมันโดนหมด ยิงไปตรงกลางเนี่ยคือโดนโดนทั้งสองข้างโดนชิ้นส่วนบอสทั้งสองข้างเลยก็คือมีเป็นตัวที่ ลง raid บอสได้ดีนะครับ ด้วยอันนี้ผมเอามา showcase ตัวไอ้นี่ด้วยนะสโนไวท์โลดี้นะครับ ไอ้ที่เห็น missile ยิงรัวๆนี่ของสโนไวท์ แล้วมันโดนทั้งสนามนะครับ อันนี้ก็ว่าเป็นคิวเป็นตัวละครที่ดีตัว ตัวแจกฟรีที่ดีมาก ในคลิปที่แล้วผมไม่ได้ไอ้นี่ไว้เนาะไม่ได้ เอามาลงให้ดูนะครับอันนี้ผมก็ขอรวบยอดเป็นคลิป ในคลิปนี้เลยแล้วกัน เปิดเปิดเองยิง โอเค แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งของหมวกแดงก็คือเป็นพิลกริมที่ต้องเปิดกาชาเอานั่นแปลว่าคุณจะอัพดาวได้ ยาก แต่ก็นั่นแหละถ้าตอนนี้มีงบพอนะครับ คุณสามารถที่จะ อัพดาวให้เต็มไปเลยสามดาวได้นะ อ่ะอันนี้ติด cooldown อยู่ จริงๆมีคนจัดทีมคู่กับนักเรียนสองตัวก็คือนากะกับเทียนะครับ ซึ่งผมไม่มีเทีย ผมก็เลยจัดเอาเป็นบรองกับนัวมาแทนนะครับ ก็
ゴッデス部隊の勝利です。
มาดู damage กัน นะเห็น damage ไหมสูงลิ่วเลยนะสโนไวท์เนี่ยอาจจะ damage ไม่เยอะ เพราะว่าตัวสโนไวท์เองผมว่าเหมาะกับด่านที่มีศัตรูเยอะๆมากกว่า เพราะว่าไอ้ skill skill นางที่ยิงจรวดเนี่ยมันโดนศัตรูทั้งหมด แต่ว่ามันไม่ได้แรง damage มันไม่ได้แรง แต่ว่าโดนโดนทุกตัว แล้วมันโดนได้เรื่อยๆนะครับ จะเป็นสายสู้กับศัตรูหลายตัวมากกว่า ไม่ใช่สายโซโล่นะครับ ไม่ใช่สายลง raid นั่นแหละ แต่ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีคุณครับ